Was das Kabel?
Hab ich im Garage.
Wo war denn das da?
Garage.
Ja, der Klong hätte auch das sehen müssen, weil ich hinten irgendwo. Lass mich mal.
Hm?
Lass mich. Schau mal.
ค่ะ
Das
ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกๆคนนะคะ ก็มาเจอกันกับแหม่มอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่ในสวนอีกแล้ว วันนี้ทำไมดูเหมือนเร่งๆรีบๆเพราะว่าฝนกำลังจะตก แล้วเรารอมาหลายวันแล้วให้หญ้ามันแห้งเพื่อที่จะได้ตัดนะคะ ตั้งแต่เราปลูกหญ้ากันครั้งนั้นนะคะ ทุกคนแหม่มก็ยังไม่ได้ตัดอีกเลยนะคะ เพราะว่าฝนตกเยอรมันน้ำท่วมหลายที่เหมือนที่เล่าไปนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาตัดหญ้า ตัดหญ้าก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆดู เดี๋ยวไปตัดหญ้าด้วยกันนะคะ
Naja.
2, 3.
Ach so.
Entschuldigung, ich habe nicht gesehen. Ja, das war alles schlecht.
So, es geht weit, weiter. Lass mich das mal. Geh bitte weit weg. Das jetzt aus.
Ja, ausruhen, und dann lass mich doch machen.
Ja, dann mach. Mach. Oder soll ich machen? Also dann geh.
Ja, wenn weh tut, dann lass das doch. Ich mach das.
Nee, aber wenn ich nicht.
Sag's mir dann, wenn ich machen soll, ja? Warum habe ich mich jetzt erst hin? Oh Gott.
โอเคค่ะทุกคน เครื่องตัดหญ้าเก่าแก่ของเราในที่สุดก็ตัดได้นะคะ คือสายไฟอ่ะเขาหลวม ตัดไปหลุดไปตัดไปหลุดไปหาข้อผิดพลาดไม่ได้ สุดท้ายก็มาหาเจอ เถียงกันตั้งหลายรอบ ดุกันด่ากัน แล้วก็หนีบมือกันด้วยเห็นไหมคะเมื่อกี้ต้นคลิปหนีบมือกันด้วย สรุปแล้วก็ตัดได้เรียบร้อยเดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าเสร็จแล้วเป็นยังไงดูสวยงามขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวไปดูด้วยกันค่ะทุกคน
Ja, ich probiere mal andersrum.
Nee, das liegt an dieser Stück. Ich habe so fest gedrückt die ganze Zeit, wo ich gearbeitet hat.
Mach mal da.
Hm?
Mach mal. Ich sehe die Löcher nicht.
โอเค และนี่ก็ตัดแล้วนะคะ เร่งมากๆเลย เพราะว่าเดี๋ยวฝนก็จะตกอีกแล้วนะมืดมากๆ ก็ไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่เนาะ มันยังเป็นหย่อมๆหย่อมๆก็โอเค เดี๋ยวมาให้ดูชัดๆอีกทีนึง ทุกคน ไอ้ราสเบอร์รี่เน่าหมดเลยอ่ะ ฝนตกทุกวันไม่ได้มาเก็บดูสิ เน่าหมด อันนี้ก็โยฮันเนสเบียโอ้ นู่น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 อุ้ยลูกใหญ่ด้วยอ่ะ นี่เก็บเลย โยฮันเนสเบียน่าจะเป็นญาติกันกับแครนเบอรี่นะเปรี้ยวมาก Tschüss.
Tschüss.
<laughs> Haben wir geschafft? Give five. Haben wir geschafft?
Sieht auch jetzt gut aus.
นี่ เห็นไหม เป็นเมียฝรั่ง ไม่ใช่จะมาเป็นแต่มาดาม ไม่ใช่จะมาแต่นั่งกินนอนกิน ไม่ใช่จะมาแต่เสวยสุขสบาย เบื้องหลังของเมียฝรั่ง 90% ก็เป็นแบบนี้ละค่ะ ทำเอง คิดเอง หาเอง <laughs> อวดเอง <laughs> อะไรประมาณนี้ ส่วนผัก <coughs> ปลูกไว้ให้หอยทาก แล้วก็นี่องุ่นที่เหลือเอาไว้ให้เขาสุกนะ เมื่อวานก็เก็บไปตรงนี้ ก็ยังเหลืออีกตั้งเยอะเลยนะคะ เนี่ยลูกเล็กๆที่กำลังจะออกมานี่ อีกเยอะเลย อันนี้เดี๋ยวเรามาทานกันตอนสุก โอ้โห แน่นมาก เยอะมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวจะเก็บอุปกรณ์แล้วก็ไปอาบน้ำพักผ่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาช่วยตัดหญ้าด้วยกัน <laughs> มาลุ้นสตาร์ทเครื่องด้วยกัน เกือบได้ตีกันแล้วกับลุงเมื่อกี้นะ แล้วก็แกก็แบบอยากจะทำเองนะ แล้วก็ไปค้นเครื่องมือมา สรุปแล้วใครทำได้คะ จันสุดาค่ะ นี่เครื่องมือ เครื่องมือ นี่ถุงมือน่ารักไหม โอเคค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังช่องแหม่มกะปิพร้อมกับกดไลค์กดติดตามให้เสมอนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ ทุกๆคอมเมนต์จริงๆเลยทั้งเรื่องงานเรื่องลนลานเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจแหม่มแล้วก็มีคำแนะนำมากมายเลยนะคะ วันนี้นะคะแหม่มก็ ไปทำงานหลังจากหยุดมา2วันแล้วก็ได้รับข่าวว่า นางได้ใบเหลืองนะคะนางได้ใบเหลืองไปแล้วก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตแหม่มก็ไม่รู้แต่แหม่มมีความรู้สึกว่า เหมือนกับ ไม่มีใครชอบแหม่ม <laughs> ไม่มีใครชอบไม่มีใครอยากให้แหม่มทำงานที่นั่นแหม่มมีความรู้สึกแบบนั้น นอกจาก เจ้าของนอกจากเจ้านายใหญ่เนาะ <laughs> แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าแหม่มจะทนได้ไหมหรือว่าเหตุการณ์ในอนาคตมันจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ก็โอเคจบเรื่องของลนลานไว้เพียงเท่านี้ที่เขาได้ใบเหลืองนะคะเขาได้ใบเหลืองด้วยเหตุผลว่าเขา แหม่มไม่รู้ว่าจะพูดเป็นภาษายังไงภาษาไทยยังไงดีอะแต่ก็เกี่ยวกับเรื่องของเรานั่นแหละที่เขาได้ใบเหลืองเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในอนาคตจะเป็นยังไงต่อไป ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็สุขภาพดีแข็งแรงกันทุกคนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ